สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
เอาพิเศษ40เนาะ
วัดเพช
เอาพิเศษ
ราราม
เนาะ
บ้านเพชรละคร
โอเคป่ะ
อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ตามนั้น มันไม่ใช่ปัญหา ผู้เบาบ้านนี่ รอบ่
หนูไม่ได้ออกมาเล่น
มีข้าวมันไก่บ่ครับหรือว่ามีแต่ก๋วยเตี๋ยว
เอามันใจว่ามีลูกไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแต่เมื่อคืนแล้วลูก
มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
เหลือแค่นี้จ้า เส้นก็เหลือสองเส้นจ้า
แต่ก็บ่ไปซื้อมาม่ามาให้ในเนาะแม่
มันมาม่าก็หมดลูกออกก็ได้
มันหมด เพราะว่า
แม่ที่หลับแล้วแม่ที่กลับนอนหลับ
มีขาวบ่ครับมีขาวหรือเส้นอิหยัง
มีขาวพิเศษ
มีขาวกับเส้นเล็ก
เอามีขาวถ้วยหนึ่งครับ
มีขาวพิเศษถ้วยนึง พิเศษ50ลูก
เอาธรรมดาครับ
เอา 40มาละเดี๋ยวเฮ็
เอาธรรมดาปะ
ครับ
40 เวลาเราเห็นอะไรพิเศษ
ดพิเศษนะ
ธรรมดาแบบพิเศษนั่นแหละ
อืม คิด40หมดอีก
พ่อบอก
ชิมมังกรเด้อ
ก็งอกเดี๋ยวมันถูกเราก็
ก็เข้มเหรอเนาะ
ชิมมังกร
เข้มค่ะขอบุตรซีน้ำก็รู้แล้ว
เค็มไหมนะ
น้ำข้นหมอ
เค็มบ่
น้ำข้นหมอขนาดนี้นะ
เค็มบ่อ่ะ
อืม เค็มไหม
เข้มค่ะ
เค็มใช่ไหม
มันบ่กินเค็มนั่นน่ะ
ให้ชิมดูก่อนไงเขารู้ไง แม่นบ่
บอแมนบอค่ะหนูเบิ่งแต่สีน้ำหนูก็รู้
แม่นบ่
เพราะว่าน้ำมันข้นหมอเลยนี่
แม่น
วันนี้เราไม่มีการแสดงนะครับผมวันนี้เดินทาง 400 กิโล ไปอบต.ตรวจ
เค็มหนึ่ง
สุรินทร์นะครับอำเภอศรีนรงค์สุรินทร์นะครับ วันนี้พักแรม
พักแรมพักใจจ้า
เป็นตาฮอดง่ายบ่ล่ะเฮา
400 โล
สุรินทร์แม่นบ่
บ่แม่นสิมื้อแลงบ่จั่งสิฮอด
แม่
ไปกับบ่เพียงดอกไปกับไปนอนที่คือดอกมือบ่ได้ให้เล่นดอก
ไปกับไปซักผ้าซักแพร่แล้วพ่อเอ้ย
แม่นครับมื้อนี้บ่ได้เล่นครับผม
ไม่ได้เปิดการแสดง วันนี้ให้ไปนอนนะ นอนพักผ่อน ห้ามนอนหยอกกันนะ
บ่ พักผ่อนหรอกค่ะ
เนี่ยนอนหยอกกันดิ
ซักผ้าซักแพร่เหรอ
แม่นว่ามันนอนหยอกกัน ให้เยอะเลยไม่ต้องกลัว
จะคืนนี้แสดงที่ไหนเนี่ย
คืนนี้ไม่มีครับผมเดินทางไปสุรินทร์ครับ
พักผ่อน
ใช่ครับ
กำลังเดินทางมาอยู่
แล้วเมื่อไหรได้กลับมาเพชรบูรณ์อีก
โอ้
เร่งไปเร่งแก๊สได้ไปเร่ง
คิวงานแถวเพชรบูรณ์ไม่ค่อยมีครับผม
อ่ะ
แถวนี้ไม่ค่อยมีครับต้องรอดูครับนานๆจะ
มัน เร่งมันเร่งโคกมาได้
ต้องรอดูหน้างานเทศกาล
มาครั้งครับผม
ถ้าจะเฮ็ดแบบต้อง
งานเนาะ
ใช่ครับ
มาแล้ว มีแต่เล็กกับหมี่นะลูก เล็กกับหมี่
อืม
ไปเร่งแก๊ส
มีขาวพิเศษจ้ะ
มีขาวพิเศษ
ลูกก็กินแต่เส้นหมี่อยู่แล้วปกติ
ลูกให้แม่
เล็กมันบ่
หนึ่งมีพิเศษ
มี
ผักหวมบอโลดอยากหวมอ่ะ
พิเศษจ้า
พอไหมแก๊บอ่ะ เดี๋ยวคน
เร่งเลยเร่งเลยจะได้ลวกง่ายๆน้ำมันนอนน้ำมันน้อย น้ำต้องจัด พิเศษพอไหม
ผักอยู่นี่เด้อน้อง
โอเคครับผม ว้าว ว่าห่วยคือฮ้อนแท้ล่ะ ฮะ โอ้ยบ่ไหวบ่ไหววางก่อนพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้โห
แม่ให้กูได้สิได้เปลี่ยนร่างเลย
สุดยอดเลย
แม่
อุ้ยจะมาเล็กๆต่อเนี่ยเขากินข้าวห่อนึงจะมาเบิด
มาเด้อครับพี่น้องครับ กินก๋วยเตี๋ยวตอนเช้า มื้อเช้ากินข้าวปุ้นแล้วบ่อิ่มครับผม จัดก๋วยเตี๋ยวต่อนะครับ มันสิหิวเทิงรถเดี๋ยวมันสินอนบ่หลับ
เราขอบัตร
มาละค่ะ
นี่
แบบบางครั้งเขาแบบนี้ อยากไปต่อ อุ้ยโก
เข้ากับนางสองคนเลยเหรอ
คืออันนั้นแม่ ดูสีใจเฮาอยู่ในลุงแม่โก พี่เมียวถามมามิตาจากหน่วย มึงว่าเป็นแตงให้ยายน้องไม้จักมือเนี่ยโอ้แตงเสียแล้ว
ตายแล้วคือเผ็ดแท้บัมบ่นึกว่าพริกสิเผ็ดปานนี้
ขึ้นไปโทษทำแม่ ขึ้นเหรอพี่
ปิดได้ด้วย ปรุงน้ำ
เห็นได้อยู่แต่สภาพสิบ่คือเก่านะ
สามเทื่อแล้วได้ไปปรุงน้ำสามเทื่อแล้ว แต่ว่าย่ามซักเออมันเป็นปัญหาที่ว่าย่ามซักที่ว่า ถอดสายชาร์จด่วนถอดสายชาร์จด่วน
นั่นแหละแม่ต้องเป่าพอแต่มันแห้ง
เอาหยังมาเป่าใดก็บ่มีมันตุ่มมาก เอาหยังมาเป่าลูกใด แล้วก็มาอาบน้ำมาหันแล้ว น้ำท่วมห้องน้ำแม่เป็นตัวเป็นตัวข้างนี้ปากเขาแมวข้างไม่ยังสิ่งแม่นี่ถ้าเราความไม่ได้โตความ
โอ้แม่จะเอานี่คือรถบัสอยู่
น้ำเกลือแล้วโทรศัพท์
เอากูก็อาบน้ำ
เอาไปบ้างตากแดดให้มันแห้ง
นั่นต้องเป็นอย่างนี้ทางของมันบ่ถึงหนัก ขนาดว่ามันสื่อความสื่อที่สุด มันยังบอกถอดใต้ขาเลยแม่
น้ำ
เดินทางไกลก็อยากเข้ามาเลยครับเพื่อมาถามโอ้หนาประมาณ
แต่มันเนี้ย
แม่กินซอยนะ เผ็ด
หยังซอย
อืม
อุ้ยเป็นหยังคือแม่กินซอย
เผ็ด
เอาก็สิปรุงเผ็ดเนี่ย นู้นนี่แหละ
เป็นงานใด
ใส่นิดเดียวนึงคือเผ็ดแท้วะ
แมวนอนตื่นมาคิวหายไปแหละ ศรีสะเกษนอนเก่าเวลาเข้ามา
ตั้งโลหาหาหลอดหาหลอดบอก
ไม่ซื้อมา กินเดี๋ยวแม่กิน ล้างมือล้างของแม่ลูก
นู้แต่งไม้ในรถก็ได้ดอกเด้อ ตอนนี้เตรียมตัวเดินทางแล้วนะคะพี่น้องมาแล้วลูกเต้า
โหมันสีดแหง คือตอนเขาถอดปลั๊กให้ตอนเนี้ย
สายหวานกลายเป็นกินก๋วยเตี๋ยว
แซ่บ
แซ่บ
แล้วเหลือใครอ่ะ
แซ่บอยู่พี่น้องเหลืออยู่เหลือแต่น้ำ
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่
ว่าเขา
เอาน้ำมาเทสมแหน่กินบ่ได้เผ็ด
จะปรุงมาแน่ใจมันเผ็ดกระดอกกระเดีย
ไปจะจิ้มมังกร
หวาน
หวานจั่ว
หวานก็สั่งเอามาเทเลยอันนี้มันกินบ่ได้
ได้เลยค่ะ
เอ้ยปรุงก๋วยเตี๋ยวจังได๋จังได๋เอาน้ำน้ำหมูเท
เห็นเขาใส่บักพริกไรคือมันสิบ่เผ็ดดี
พอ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 
บอมันสิว่า
ล้นแล้วบ่พอจังได๋มันล้นจนบ่มีของสิอยู่หรอก
ไปไหน
โอ้ยแต่มันบ่พอดีค่ะ
ไปไหนอ่ะ
คุณเด้ผู้เท่ผู้เด้เดี๋ยวนี้บ่พอดี บอกว่าพ่อพ่อพ่อก็เทลงอยู่บ่เซาจักเที่ยเงินไหล
เป้าให้เปียก
ยังไล่หนึ่งวันมาไล่หนึ่งวันไปซื้อก๋วยเตี๋ยวบ่
กำลังซื้อ
เออแม่งขอบคุณกับเสาว่าจะได้กินบ่ลูกก็เป็นหอมแต่ว่าแม่ก็บ่อยาก
ขอบคุณคือนี่แซ่บๆเด้อ
แซ่บต้องเสาเป็นแซ่บ
กินทอง
ที่หลาย
เห็นคาบาเรมอนเป้าเอียงกันหลอด
เดี๋ยวรู้แต่มาดูด ดูออกจากปากได้พี่เหมียวบอกพี่
ย่านกินยังอ่ะ
ปากแซ่บเดียวแน่ สาวสำหน่อยค่อยหัก
เผ็ดคักเผ็ดเนี่ย
กินหนึ่งมาเลย
เอาละครับพี่น้องครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เผ็ดมาก